มุ้งจีบเจแอนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็วัดไซต์งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเดินชมดูรีสอร์ทคุณยุเนาะ อยู่บ้านทอฝันสังขบุรีนะคะ มันลงไปข้างล่างเลยเหรอคะคุณยุ
ค่ะ
กี่ชั้นคะเนี่ย
มันไล่เป็นสิบ step ได้ค่ะ
โอ้สิบ step
มัน ค่ะมันลดหลั่นลงไปตามไหล่เขา
อ๋อ อันนี้เป็นเขาเหรอคะคุณยุ
ค่ะ
อ๋อ หนูนึกว่า
คือด้านด้านหน้าด้านหน้ามันสูงกว่าแล้วก็ค่อยๆลด
อ๋อ
มีอะไรอีกไหม
ฮะ นี่ไง
ตัดไปเยอะไหมลูก
<laughs> ดีครับลูก
อุ้ย อันนี้บอกว่าเหรอ
เมื่อก่อนอาจจะเป็นสระว่ายน้ำใช่ไหม <laughs> ตอนนี้ทำเป็นบ่อปลา
เป็นบ่อปลา
อุ้ยข้างล่างก็มีอีกเหรอเนี่ย
ค่ะมีอีกค่ะ
อุ้ย
ข้างล่างก็จะเป็นห้องพัก
โอ้โห
หนูอยากไปดูฝั่งนู้นสุดละ
อันนี้ก็จะเป็นห้องประชุมเป็นห้องจัดกิจกรรมนะคะ
นี่ไง อ๋อ
ต้องไปต้องไปฝั่งนั้น
อ๋อค่ะมันเป็นสะพานข้ามเหรอคะ
โคตรสูงเลย
อ๋อ มีสะพานข้ามด้วย
ข้างบนก็เอ๊ะอ๋อข้างบนคือ
โอ้
ลม ข้างหลังนี่เป็นป่า
โอ้บรรยากาศดีมากเลย
ตรงนี้ก็จะเป็นลานที่เราจัดกิจกรรม
ปีใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะเป็นส่วนใหญ่จะ
โอ้คุณยุข้างข้าง
กิจกรรมอบรมมังคิดกายใจนะคะ
ข้างข้างล่างนี่เป็นอะไรอะคะ
ข้างล่างเป็นเป็นลานเป็นลานโล่งๆเฉยๆค่ะสวยค่ะ
สวยเนาะ คุณแม่บอกสวยเนาะ
เดินมาทางนี้
S P D R I S T
ธรรมชาติ เอ่อ ทำอะไรนะคะคุณยุกายอะไรนะ
อ่าอบรมมังคิดกายใจค่ะ
อบรมมังคิดกายใจ
ร้านพวกนี้ก็จะเอาไว้เอ่ออาบคลอโรฟิลจากใบตองนะ
อาคอลฟีใบตองคือยังไงคะ
ก็คือ เอ่อใช้ ใบตองปูแล้วก็คนลงไปนอนแล้วก็ใช้ใบตองคลุม แล้วก็ให้แดดส่องมาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เหมือน อบ
อบสมุนไพร
อบซาวน่า ค่ะ
อ๋อธรรมชาติเลยเหรอคะ
ธรรมชาติเลยค่ะ
อันนี้คือต้นอะไรคะคุณยู
ต้นสับปะรดสีค่ะ
เนี่ยเป็นภูเขาเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ย โอ้
บ้านละหมดบ่เนี่ย
ใช่พื้นที่สองไร่
ค่อยเดินไม่อย่างนั้นจะเหนื่อย
<laughs>
อืม
คนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยโคตรใหญ่ เกินร้อยกว่าล้าน
เกินแล้วล่ะลูก
ที่ที่เขาตัดกิ่งไม้ไว้ แต่ก็ไปได้อยู่
กี่ปีนะถึงจะใหญ่ขนาดนี้ต้นไม้เนี่ย
หลายปีนะคะ ตอนนี้เห็นเขาว่าทำอะไรนะขายเครดิตคาร์บอนอ่ะ ไม่รู้ว่า ยังไง เห็นมันมีโฆษณาออกมาเรื่อยๆเหมือนกับเอ่อที่เขามาแบบต้นไม้ที่เราเลี้ยงอยู่แล้วก็
คืออะไรคะเครดิตคาร์บอน อ๋อ
ขายเป็นเครดิตคาร์บอนแล้วก็จะ
ลง
ได้
อันนี้จะขึ้นหรือว่าจะลงนะครับ
อันนี้ต้นอะไรคะเนี่ย
อันนี้ต้นเรียกไม่ถูกเหมือนกัน ขึ้นขึ้นแล้ว
ขึ้น
อุ้ยมีมดแดง มดแดง
อันนี้ก็ห้องใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห แล้วลงลงไปข้างล่างก็มีห้องด้วยแม่สี่สิบกว่าห้องนะคะที่นี่
อืมใบไม้เยอะเลย จะไปให้น้องเขามาตัด
อันนี้ทะลุไปได้ไหมคะเนี่ย
ไม่ได้
อ๋อเราต้องลงเหมือนเดิม
อันนี้ก็ ค่ะ
อ๋อ ตรงนี้สวยจังเลยเนี่ย signature
เนี่ยไม่ได้ดิเห็นวิวหมดเลยน่ะ
ไหน เดี๋ยวมี่จะได้ สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศสุดๆ อุ้ยมีร้านอาหารข้างบนด้วย
คือตั้งใจเป็นแผนเป็นอ่าร้านกาแฟ
<laughs> นี่ไง
แต่ยกเครื่องกาแฟออกไปตั้งบ้านข้างในแล้วค่ะ
อ๋อ โอ้โหอันนี้คือที่ที่สองถูกไหมคะ ที่แรกนี่อยู่ตรงไหนคะ
อ๋อ เข้าไปสามสิบโลนะคะ
โอ้ เดี๋ยวแอนก็จะไม่ทำมุ้งจีบอีกที่ที่สอง
ป้า
ดูวิวสวยมากเลยค่ะ
ป้า ป้า เดินลงมาตรงนั้น นู่นเลี้ยวทางนู้นนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เป็นสิบเลยใช่ไหมคะเนี่ย สวยมากเลยค่ะ
ห้องที่เราพักก็ตรงนั้นนะ
ดูข้างหน้าเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่มาข้างในคือแบบ
เยอะมาก
สวยไหมลูก
สวย
สวยค่ะ
สวยครับ อลิสบอกว่าอะไรนะเมื่อเมื่อวานออกอะไร นึกว่านิดเดียวใช่ไหม แล้วเข้ามายังไงทีนี้
โคตรใหญ่เลย
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
เฮ้ยป๊าป๊า
ไหนก็หวังเลย
ถ่ายนะ
เมียเพื่อนเลี้ยงเพื่อนอันนั้นได้เนี่ย
ฮะ
เขาเรียกอะไรนะคุณยุ สถานที่อะไรนะ
อ๋อ เราเป็นบ้านดูแลเด็กด้อยโอกาสนะ
เออ ฟรีเลี้ยงบ่ทุกอย่างเลย ที่ว่าลูกชายที่ว่าแม่ว่าอ้าวคือหูจะควบยังไงบ่แม่นลูกเล่าเด้นั่น
มา เออ
เออ แม่บอกว่ารู้จักความจ้ะ แล้วเลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้วว่าเลี้ยงใหญ่แล้วก็แล้วแต่เขาสิไปแล้วว่า
เออ
เลี้ยงทุกอย่างกินอยู่กับคุณยุหมดเลยเห็นว่านี่ผู้ชายนี่
เราเป็นครอบครัวใหญ่อะค่ะ
พ่อแม่เขามาหาบ้างไหมคะ
อืม ก็มีค่ะ
อ๋อ
ก็เราได้บุญเนาะ
มันก็จะเคยเห็นอยู่บ่บ่มีหน้าข่อยว่า
เห็นแล้วเด็กกำพร้ามาเลี้ยง เด็ก บ่มีผู้อุปถัมภ์
ก็ว่าอยู่ว่าทำไมเมื่อวานเขาถามว่าแม่มาหรือยัง ทำไมมีลูกเยอะจัง <laughs> เขาถามคนหล่อเมื่อวานนะคะ สิบชั้นได้ใช่ไหมคะคุณยุเนี่ย
ค่ะ มันไล่เป็น step ไล่ไล่ลงมาค่ะ แต่ข้างล่างสุดนู้นยังไม่ได้ยังไม่เสร็จดี
อืม ทำไปเรื่อยๆใช่ไหมคะคุณยุ
ค่ะ
ป้าอยู่ไหนนะ
มาไม่ถูก
ป้า
มาไม่ถูก
มาไม่ถูก
ไปทางนู้น
หลง ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าเป็นที่นี่เป็นเขาวงกต
เออ
อ๋อ ขนาดแอนยังไม่กล้าเดินมาเลยว่าจะท่านั้นคุณยุบอกเดินไม่กล้าเดินมา โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ที่นี่บ้านทอฝันสังขบุรี ถ้าใครอยากมาเที่ยวนะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ ธรรมชาติมาก ธรรมชาติจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ